สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับการต่อยอดจากการสร้างข้อสอบนะครับ ในกรณีที่คุณครูนะครับมีห้องเรียนที่เรียนในวิชานี้ นะครับจำนวนห้องเรียนเนี่ยมากกว่า หนึ่งห้องนะครับ ถ้ามากกว่าหนึ่งห้องเนี่ยปัญหาก็คือว่า ถ้าคุณครูจะสร้างเนี่ยคุณครูต้องทำไงครับ คุณครูก็ต้องสร้างขึ้นมาโดยการทำสำเนาตัวแบบฟอร์มเนี้ย เป็นแบบฟอร์มที่หนึ่งแบบฟอร์มสอง สาม สี่ ห้าจนกว่าจะครบเราสามารถที่จะลิงก์ข้อมูลนะครับโดยการใช้ฟอร์มฟอร์มเดียวแล้วสามารถใส่คะแนนเนี่ยแยกออกมาเป็นรายห้องได้นะครับวิธีการนะครับก็คือว่า เราจะใช้ตัวที่เป็นสคริปต์เข้ามานะครับแต่ก่อนที่จะใช้สคริปต์นะครับให้คุณครูเปิดมาที่ นะครับในส่วนของ ชีตของตัวเก็บคะแนนข้อสอบนะครับ ดูนะครับในในที่นี้ให้คุณครูดูคอลัมน์ A เป็นเลขหนึ่งคอลัมน์ B เป็นเลขสอง คอลัมน์ C เลขสามและคอลัมน์ D เลขสี่นะครับ ตัวที่เราจะเอามาใช้เป็นตัวอ้างอิงในการสร้างชีตนะครับเพื่อการแยกห้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูที่คอลัมน์ D นะครับตรงระดับชั้นเนี่ย ที่เราจะใช้ในการแยกห้อง นะครับเพราะฉะนั้นให้จำให้ได้ว่าเราจะเอานะครับคอลัมน์ที่สี่มาเป็นตัวอ้างอิง เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำไงต่อครับเราก็จะไปที่ในส่วนของ สคริปต์นะครับ ส่วนสคริปต์นะครับเดี๋ยวผมจะแทรกเอาไว้ให้นะครับก็ให้คุณครูทำการ Copy นะครับคัดลอกเอาไว้ กลับมาที่ตัวชีตนะครับไปที่ เครื่องมือโปรแกรมแก้ไขสคริปต์รอเวลาสักครู่นะครับถ้าดูไม่ทันนะครับเครื่องมือโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ตัวนี้นะครับอ่าพอมาถึงตรงนี้ มันมีอะไรก็ตามแต่ลบทิ้งทั้งหมดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ วางโค้ดลงไปนะครับ ให้คุณครูสังเกตนะครับตัวโค้ดนะครับ บรรทัดนี้ครับที่มีคำว่า get last row ตรงนี้ get last row นะครับแล้วมีเลขสี่คำว่า get last row ก็คือการที่เรานะครับจะเอาช่วงข้อมูลจากไหนนะครับที่จะเอามาใช้ก็คือเอาจากคอลัมน์ที่สี่นะครับคราวนี้คุณครูก็ต้องดูว่า Google Sheet ของคุณครูนั้น นะครับ ตัวคอลัมน์ที่จะเป็นอ้างอิงคือเรื่องของระดับชั้นน่ะมันอยู่นะครับในคอลัมน์ใดนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับ ดูให้ดีนะครับของผมนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ผมก็ใส่เป็นสี่แล้วก็กด เซฟครับ หลังจากการเซฟแล้วนะครับ เราจะเรียกใช้นะครับ ในการเรียกใช้เนี่ยนะครับแนะนำว่าให้สร้างเป็น trigger คำว่า trigger หมายความว่าเรากำหนดไว้เลยว่าเวลาที่นักเรียนส่งแบบฟอร์มปุ๊บ ให้มันสามารถแยกข้อมูลได้โดยอัตโนมัติแต่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าในหน้าแรกนะครับในหน้าแผ่นชีตแรกเนี่ย ตอนที่มีข้อมูลอยู่หลังจากที่ มีข้อมูลเข้ามาใหม่นะครับ ข้อมูลก็จะถูกแยกเป็น sheet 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 ลงไป เพราะฉะนั้นในหน้าแรกหรือการตอบแบบอันที่หนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีข้อมูลคุณครูไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ต้องต้องต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ อ่าเรามาดูตรงคำว่า trigger ครับอยู่ตรงนี้นะครับ รูปเหมือนเป็นนาฬิกาปลุกนะครับคำว่า trigger trigger คือการสั่งนะครับ สั่งให้ทำงานเมื่อมีการสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น คุณครูก็กดบวกตรงนี้นะครับ อ่าพอดีมีแถบบังไม่ต้องตกใจนะกดบวกนะครับ เลือกฟังก์ชันที่จะใช้ฟังก์ชันของเราก็คือ my function นะครับเป็น my my function มีให้เลือกอยู่อันเดียว เป็น head จากตารางเลือกประเภทเหตุการณ์นะครับ เมื่อเปิดนะครับ เปลี่ยนจากเมื่อเปิดเป็นการส่งแบบฟอร์มนะครับ หรือส่งฟอร์มนะครับ นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นแบบส่งฟอร์มนะครับ และให้แจ้งเตือนนะครับ ทันที ดูให้ดีนะครับ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ จะมีสองจุดมีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการส่งฟอร์มนะครับ การส่งฟอร์มนะครับ กับการแจ้งเตือนทันที สองอันนี้อย่าลืมนะครับ แก้ให้ตรงเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ เหมือนเดิมครับ เราต้องให้สิทธิ์นะครับ ให้สิทธิ์หรือใช้สิทธิ์ของเจ้าของงานนะครับ ในการที่เราจะอนุญาตนะครับ ก็ต้องใช้เวลารอสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้มีมาแล้วนะครับ เมื่อส่งฟอร์มนะครับ เมื่อส่งฟอร์มนะ นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับไปนะครับ นะครับอ่ะไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ฟอร์มนะครับ การตอบกลับที่มีอยู่นะครับ ให้เรานะครับลบการตอบกลับทั้งหมด ถ้าคุณครูยังไม่ได้ให้เด็กสอบนะครับ แต่ถ้าสอบแล้วนะครับ มันจะ มีปัญหานะครับ ก็คือมันจะลบข้อมูลทั้งหมดทิ้งนะครับ อ่าแล้วเรากลับไปดูที่ Google Sheet ครับ แล้วเราก็ลบ Google Sheet ทิ้งไป เพื่อไม่ให้มีข้อมูลนะครับ ลบแถวไปนะครับอ่ะตรงนี้กลายเป็นค่าว่างแล้ว สมมุติว่าผมสอบนะครับ ผมสอบ ปึ๊บ นะครับ ก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ อยู่สองทับหนึ่งนะครับ เลขที่สิบ นะครับอ่าเด็กก็ตอบไปนะครับ ตอบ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 ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วกดส่ง นะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ พอเปิดมาครูตกใจครับ ไม่เห็นมี คำตอบอะไรเด็กไม่เห็นตรงข้อมูลอะไรเลย สังเกตด้านล่างครับ แยกเป็นสองทับหนึ่งให้แล้ว นะครับ แยกเป็นห้องให้แล้วอ่ะต่อไปครับยังไงต่อ ถ้าผมสอบใหม่นะครับ สอบใหม่ แต่แก้ไขเป็นห้อง อื่นๆใหม่นะครับอ่าถือว่าผมขออนุญาตพิมพ์มั่วๆไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วอ่ะผมไปห้องห้าเลย นะครับ กดส่งไปแล้วอ่า สอบเสร็จแล้วเราไม่ดูครับ สังเกตครับ สองทับห้ามาแล้ว สองทับหนึ่งก็มี อ่ะสมมุติว่าถ้าในการที่ครูต้องการที่จะทำข้อมูลนะครับเรียงนะครับเรียงข้อมูลตามเลขที่จะทำยังไง นะครับเวลาที่จะกรอกข้อมูลลงในนู่นนั่นนี่นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ไปอยู่สองทับหนึ่งเหมือนเดิม กดส่งไปแล้วนะครับกลับไปดูที่ Google Sheet สองทับหนึ่งนะครับ ก็จะมีนักเรียนมาแล้วสองคน นะคราวนี้ถ้าคุณครูบอกว่าข้างบนข้อมูลเมนูหายคุณครูก็ก๊อปมาครับ คลิกขวาคัดลอกมานะครับ แล้วก็ แทรกครับ แทรกหนึ่งแถวด้านบนแล้วก็ วางนะครับ คอนโทรล วี นะครับ อ่ะต่อไปครับ พอถึงเวลานะครับครูต้องการที่จะเรียงเลขที่ให้คุณครูดูที่คอลัมน์นี้ครับคอลัมน์ E นะครับคือเรื่องของเลขที่ ก็นะครับ คลิกแล้วก็เลือกการจัดเรียงแผนงานจากกถึงฮ ครูก็กรอกคะแนนนะครับด้านนี้คือคะแนนนะครับกรอกคะแนนตามเลขที่ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะครับสวัสดีครับ